โอเคครับผม วันนี้มาอยู่ในเกม Slam Dunk Mobile นะครับ อยู่กับช่วงแบกผมที อี พี สอง นะครับ ก็วันนี้จะเจอทีมแบบไหน จะเจอทีมดีหรือเปล่า หรือจะเจอคนโยน อะไรยังไงก็ไม่รู้นะครับ ต้องรอดูนะครับ โอเคครับประมาณนี้นะครับ ไปดูในเกมเลยครับ มาครับ โอ้โห คนสามกดตัวเขาว่ามา คนหนึ่งก็ไม่มียาสุดะ โอเคงั้นผมก็ต้อง ซากุ มา
勝利を呼ぶ男と呼びなさい。
เปลี่ยนสนามหน่อย
私のことは。
เอ้า what the fuck ศูนย์เกม โอ้โห เอาละสิ เอาละสิ เต็มที่ เต็มที่ครับ ศูนย์เกม โอ้โห มีการอวดสถิติส่งมาให้ดูด้วยนะ มา <coughs> สาม สอง หนึ่ง ฮึบ
決めてやる。
ไป ส่ง มึงอย่าเล่นเองนะ ส่ง ดูเขามาเล่น เออ ครับ กูได้ กูได้ ผมช่วยปิด พี่ปิด ฮึบ โอ้โห เฮ้ย ตบ เอ้า ผมผิดเองแหละ อ่ะ เล่น พี จี พี จี หยอดไป โอ้โห หยอดน้ำแกงนาลี ผมช่วยปิดโกไดไม่ได้นะ เอ้ย ผมกดผิด เล่นเอง เล่นเอง ชูเลย ดังเลย เออ ดังเข้าไป เอ้า ทำไมไม่ได้วะลูกเมื่อกี้ เอ้ย what the fuck ตบ สวย โอ้โห เร็วเกิน รอทีมเราเย็นเย็น เฮ้ย ยา อ่ะ เล่นเอง เออ โอเค โล่งๆต้องลงแล้ว อย่างดีอย่างดี ไปปิดสามแต้ม โอ้ rebound ไม่ได้ ส่งกูเหอะ อุ้ย สวยสวย เฮ้ย ปิดเถอะขอร้อง ไม่ งัดแตกก่อนทีนึง เฮ้ย มันสามหรือสองวะ นี่ไง นี่ไง งัดเข้าไป เออ เฮ้ย ท่าอะไรวะเนี่ย
去年までとは違うんだ。
โอ้ผมไม่ค่อยเจอคาคุตะ ปิดไม่เป็นเลย ยา สวยสวย ได้อยู่ได้อยู่ โอ้โหต้องช่วยกันน่ะ คือแบบผมต้องมาช่วยเขาปิดโกไดแล้วต้องไอ้นี่ด้วยอ่ะ โอ้โห แย่แล้ว แย่แล้ว นี่ไงแล้วกูงัดขึ้นมาไกลจัด เฮ้ยมึงส่งได้ไงเนี่ย ใจเย็นๆเด้อ เฮ้ยมันสาม ได้ผมได้ สวย ดังไป ปึ๊บ นี่ไง นี่ไง โดนกูหลอกไปก่อนทีนึง เอ้ย โอ้ อะไรเนี่ย
まぐれがあるか。
เฮ้ย ทาคุตะเขาเล่นเป็นนะเนี่ย ชื่อเหมือนบอทเลย โทคัตสึ อืม อืม มา กูทำให้ทุกอย่างละ แล้วส่งกูได้ไหมล่ะ สวยสวยสวย ห้าแต้ม ห้าแต้ม เฮ้ย ปล่อยเขายิงไม่ได้ งัด
リバウンド桜木見せてやる。
มิซิเทลือ
入った。
มา
王者海南をなめんな。
ตบโอ้โห
どうだ、また決めたぜ。
หาแต้มหาแต้มได้อยู่มาดูว่าเล่น เล่นเองชุด
天才爆発。
เออดังหนึ่งไปก่อน ไหวชิวไหวชิว เฮ้ยยา ตบให้ไงมาดิ
僕だって負けてたまるか。
โอ้ มีไม่ตายนะชูได้ไหม ถามจริง
負けないぞ。
ออกไปชูด เอ้ยนี่โอเคเสีย แย่แล้ว โอ้โห วายร้ายวายร้ายยาสุดะ นี่ไงถ้ากูชูดโล่งๆเลย
このゲームは俺が制す。
โอ้โห
どうだ、また決めたぜ。
เขาต้องออก ดูเขาว่าเขาต้องออกมาช่วยปิดนะเมื่อกี้ผมก็ปิดคนเดียวนะยาสุดะยืนอยู่นิ่งๆเลยนะ อืมวายร้าย
入った。
เอ้ย โอ้ไม่
パス。
เออสามแต้มต้องการสามแต้มผมปล่อยข้างในเลย ผมต้องไปช่วยกัน ตบ ไม่ลง งัด ตบไม่ลงไม่ลงงัดสวย โอ้โห มาเกมนี้ เอ็ม วี พี ต้องเป็นผมอยู่แล้ว ไหนผมขอดูสกอร์หน่อย สิบสองจุดศูนย์ ทำไปสิบสี่ ทำแต้ม โอ้โห พี่ต้นต้นกำ โอ้โหงูเละก็ได้นะจริงๆ ตัวมันยัง พอเล่นได้มากกว่าโอ้โห ไม่เป็นไรไม่เป็นไรชนะไปแล้ว ปล่อยวางไป โอเคครับไปดูเกมต่อไปได้เลยครับ โอเคครับต่อที่เกมที่สอง ไหนเออยาสุดะ เฮ้ยทำไมถึงมีแต่คนเล่นยาสุดะกันนะโอเคซากุระงิแล้ว นั้นยาสุดะผมต้องเล่นลูคาว่า
一つ教えといてやるぜ。バスケットは算数じゃ。
อยากเล่นลูคาว่าอยู่นะครับ ไป เอ้า <laughs> ถึงกับด่า โอ้โห ไม่ใช่ตัวเดิม ไม่ใช่คนเดิมด้วย ไม่ใช่พี่ต้น ต้นอะไร ต้นกึ่ม ต้นกลัว โอ้โห ซากุ ซาลาบอน สแลมดังเกอร์ บีจอแดน ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไหวชิว ไหวชิว ฮะ จัมบอลครับ ดูจากประสบการณ์ทีมนั้นน่าจะได้ เอ้ย ไม่เห็นวงอีก นี่ไงผมว่าทีมนั้นได้ ฮึบฮึบฮึบ
上等だ。
โอ้โห แบ็คดัง โอ้ย ส่งผมเถอะ เฮ้ย กูถามจริง วายร้ายมาอีกแล้วครับ รีบาว โอ้
勝つ。絶対勝つんだ。
โอ้โห เขาเข้าไปเลย เขาเข้าไปเลย ส่งผมอะ เฮ้ย แล้วมึงจะไปส่งยาสุดาทำไมอะ นี่ไง เอาไปก่อน
なめんなよ。
โอ้โอ้โห ช้าไป แย่แล้ว โอเค เราผิดเองก็รู้ตัวก็ดี ส่งกู
まぐれがあるか。
นี่ไง เอาไปก่อน ถ้าไม่ตาย
なめんなよ。
คือเขาว่าก๊อปท่ารู้เขาว่า เอ้า รีบาว ไม่ลง รีบาว สวย
ナイスアシスト。
นี่ไง เอาโห ติดเรากวน ผมพลาดเอง ตอนแรกนึก โอ้โห ผมระยะมัน โอ้โห มีหลอกด้วย แต่ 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 นี่ไง เล่น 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 เล่นเอง เล่นเอง เออ เออ
まぐれがあるか。
เอาไปก่อน ถ้าไม่ตาย ไม่ลงด้วย โอ้โห แหมผมนึกว่าเขาจะมาข้างใน
なめんなよ。
แย่แล้วครับ ส่งกูชูดแสกไปเลยต้องลงแล้วล่ะ ไม่ลงอีกเหรอ ตบสวย โอ้ยาสุดาไม่รอเก็บบอลเลย ตบ โอ้โห สี่ต่อสิบสอง แย่ละสิ แย่ละสิ ไม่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 
てめえ。
เออ ต้องลงแล้วอะ What the fuck
リバウンド王桜木。
ลูกสแต็ก
勝つ。絶対勝つんだ。
อย่ายอมแพ้ อย่ายอมแพ้ อย่ายอมแพ้
まぐれがあるか。
นี่ไง
まぐれがあるか。
โอ้ยยังก็ยังจะส่งยาสุดาอีกนะ
パスパス。
勝つ。絶対勝つんだ。
ตบไม่ลง โอ้โห ลง ไอ้ยาสุดาเขาไม่ยืนเกะกะอะไรวะเนี่ย เอ้า
ナイスアシスト。
เออ
勝利を呼ぶ男と呼びなさい。私のことは。
อืม ซากุต้องตบนะ ไปช่วยกันป้องกันนี่เฮีย เออ ก็ยังจะส่งอยู่ เออ ก็ยังจะส่งอยู่
上等だ。
อ่า เออ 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 ดีบาวไม่ได้เลย เออ สวย โตดังไป ไหวอยู่แปดแต้ม
天才。
ตบ
このゲームは
ไม่เข้าไม่ทัน
俺が制す。
เอ้ย ก็เขาตบเป็นเนี่ย
まぐれがあるか。
โอ้โห ไอ้นี่ก็ตบเป็น โอเค มา ดังหนึ่ง
絶対勝つんだ。
เออ ไม้ตายพร้อมแล้ว มีการบอกด้วย นี่ไง ไม่เข้าหรอก อืมแต่รีบาวไม่ได้อยู่ดี
リバウンド王桜木。
俺たちの相手はただ一つ。
ตบ
この勢いで海南を倒すぞ。
เอ้ย ก็ยังจะเข้าไปเนาะส่ง ส่ง โอ้ ไม่ไหว เออเออ
楽勝だ。
ได้อยู่ ไม่ได้ ไม่ได้นะหนึ่งนาที
パス。
นี่ไง เออ ยังบล็อกกันได้ ตบเอ้า
楽勝だ。
นี่ไงชูเลย
勝つ。絶対勝つんだ。
ซากุไม่เล่นแล้วนะครับ ไม่เล่นแล้วแต่ rebound ไม่ได้เลย แล้วก็ไม่บอก เอ้ย
見せてやる。
มีซิเทลุ
入った。
まぐれがあるか。
เอ้ย วิ่งไปไหนอ่ะ
一つ教えといてやるぜ。バスケットは算数じゃねえ。
ไม่เล่นแล้วนะครับ ทีมผม อืม
てめえ、まぐれがあるか。
มาเอาหน่อย
一つ教えといてやるぜ。
ลูคาว่ากอบลูคาว่า
バスケットは算数じゃねえ。
โอ้โหผมพลาดอีกแล้ว เอ้า
俺たちの相手はただ一つ、楽勝だ。
คือที่ผมปล่อยหลุดลูคาว่าหลายรอบคือผมไปโฟกัสกับมุราซาเมะไง คือไอ้โคงูเระเขาไม่ไปปิดมุราซาเมะอ่ะ เขาไม่ไปปิดไอ้มุราซาเมะเลยอ่ะ ลง ผมก็เลยไปพะวงไอ้มุราซาเมะอย่างเดียวเลย
負けないぞ。
แบกดัง เออเนี่ยน่าแล้วเขามาบังหน้าทุกเขาว่า เออ โอ้ก็จบไปแล้วแมตช์นี้นะครับ ไม่ไหวเอาโอเค ผมน่าจะได้ เอ็ม วี พี ใช่ไหม นี่ไง แปดจุดสอง ขอส่องหน่อย โอ้ ตัว โอ้ ถามจริง เหมือนกับไอ้เกมเมื่อกี้ โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม ขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามรับชมนะครับ วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันครับ